สรุปข่าวสโมสร chelsea ประจำวันที่ 12 มิถุนายน เรามาดูข่าว chelsea ในช่วงเย็นกันดีกว่าว่าจะมีข่าวอะไรกันบ้าง เรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ เข้าทาง chelsea บอร์ดเซบีญารับกุนเด้อยากจะย้ายทีมนะ โดยผู้บริหารเซบีญายอมรับว่ากองหลังชาวเฟรนช์แมนนั้นอยากจะย้ายทีมท่ามกลางความสนใจจากสโมสรชั้นนำของยุโรป โดยเฉพาะ chelsea ที่ตามจีบนักเตะมานานแล้ว โดยทางโคเซ่มาเรียครูชผู้จัดการทั่วไปของเซบีญายอมรับว่าชูกุนเด้กองหลังตัวเก่งของทีมอยากจะย้ายไปเล่นกับทางสโมสรที่มีลุ้นแชมป์มากกว่านี้ โดยประกาศหลังทีมชาติฝรั่งเศสทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในถิ่นรามอนซันเชสพิควรตลอด 3 ฤดูกาลที่ผ่านมา นั่นทำให้เขาได้รับความสนใจจากสโมสรชั้นนำของยุโรปมาโดยตลอด โดยเฉพาะ chelsea ที่พยายามจะคว้าตัวเขาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ปีก่อน อย่างไรก็ตามสถานการณ์ล่าสุดได้รับวัย 3 ปีรายนี้สอแววได้ย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังก่อนหน้านี้ผู้บริหารของเซบีย่ายอมรับว่าจำเป็นจะต้องขายนักเตะเพื่อจะหาเงินเข้าสโมสรอีกครั้ง ผมมั่นใจนะว่านักเตะเคารพเซบีย่าเขามีความสุขกับเราในกรณีของกุนเด้เงินไม่ใช่เรื่องสำคัญ เขาต้องการจะลงเล่นกับทีมที่มีลุ้นแชมป์มากกว่าเซบีย่าผมมั่นใจว่าเขาคือนักเตะที่ได้รับความสนใจจากทีมอย่างทาง chelsea บาร์เซโลนาและก็บาเยิร์นมิวนิกเขาต้องการจะลงเล่นกับทีมที่มีลุ้นแชมป์มากกว่านี้ ลาปอร์ต้าทำใจเดมเบเล่รอชิ่งในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยโจนลาปอร์ต้าเปิดเผยความคืบหน้าที่ไม่มีความคืบหน้าเกี่ยวกับการทำข้อตกลงใหม่กับทางอุสมานเดมเบเล่ที่สอบแววจะชิ่งหนีทีมอาซูการาน่าหลังสิ้นสุดสัญญากับทางสโมสร โดยทางโจนลาปอร์ต้าประธานสโมสรบาร์เซโลนาอัปเดตสถานการณ์เรื่องสัญญาฉบับใหม่ของทางอุสมานเดมเบเล่ว่าเขานั้นไม่มีความคืบหน้าพร้อมทำใจยอมรับว่าปีกชาวฝรั่งเศสเตรียมย้ายออกจากทางคัมป์นูอย่างแน่นอนหลังสิ้นสุดในวันที่ 30 มิถุนายนนี้ตามการรายงานจากทางเดริโอสปอร์ตเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาซึ่งแฟนบาร์เซโลน่ากำลังรอการอัปเดตเรื่องการทำข้อตกลงใหม่กับเดมเบเล่และลาปอร์ต้าจะเปิดเผยว่าไม่มีความเคลื่อนไหวแตกต่างจากเดิมเนื่องจากปีกไว้10 ปีรายนี้ตอบสนองต่อข้อเสนอของสโมสรและสอแววจะอำลาทีมกราซูกาน่าไปยังช่วงซัมเมอร์นี้ โดยเดมเบเล่เนี่ยมีข้อเสนอจากทางเราบนโต๊ะนะแต่เขาไม่ตอบรับมันลาปอร์ต้าได้เผยเราไม่มีคำตอบจากเขาเลยตามการรายงานก่อนหน้านี้ระบุเลยว่าเดมเบเล่นั้นกำลังจะได้ย้ายไปค้าแข่งกับทาง chelsea แบบไม่มีค่าตัวเพื่อจะร่วมงานกับทางโทมัสทูเคิลอีกครั้งหลังเคยอยู่ด้วยกันที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในช่วงปี 2016 ถึง 2017 ในครั้งนี้ เมาส์เสียดายเก็บโอกาสทองไม่ได้สิงโตได้แค่เจ้าเท่านั้นโดยเมสันเมาส์กองกลางทีมชาติอังกฤษของ chelsea ยอมรับว่าผิดหวังกับผลการแข่งขันที่เสมออิตาลีไป 0-0 โดยตนเองนั้นก็พลาดโอกาสที่ดีที่สุดของตนเองไปในครึ่งแรกซะอย่างนั้น อังกฤษคงไม่ชนะใน 3 เกมแรกของศึกยูฟ่าเนชั่นลีก A1 หลังจากเกมแรกในบ้านที่ทำได้แค่เสมออิตาลี 0-0 ที่สนามโมลินิวรังของทางวูฟแฮมตันวันเดอร์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยเขาได้บอกว่ามันน่าผิดหวัง เราต้องการชนะสร้างสรรค์โอกาสและก็ยิงประตู บางทีผมควรทำได้ดีกว่านี้กับโอกาสของตนเอง เรายังมีโอกาสจังหวะอื่นอีก 2-3 ครั้ง มันเป็นสิ่งที่เราต้องมองดูนะ เราเก็บคลีนชีตมันจึงเป็นเรื่องบวก แต่เราก็ต้องทำงานหนักต่อไป เรามีโอกาสในวันนี้ และบางทีน่าจะยิงประตูได้ บางครั้งคุณก็ต้องผ่านช่วงเวลายากๆแบบนี้ไปบ้าง เราต้องก้มหน้าก้มตาทำงานอย่างหนักตอนซ้อม ดูว่าต้องปรับปรุงแก้ไขตรงไหน เรามีนักเตะที่มีความสามารถ มีคุณภาพที่พร้อมทำสิ่งนั้นสำหรับทางอังกฤษนั้นยังมีเกมนัดถัดไปที่โมรินิวเจอกับทางฮังการีวันที่ 14 มิถุนายน จากนั้น 2 เกมสุดท้ายต้องรอถึงช่วงเดือนกันยายน เยือนอิตาลีที่มิลาน แล้วก็เล่นที่เวมบลีย์เจอกับทางเยอรมนี Manchester United และก็ chelsea มีลุ้นแค่ไหน บอลอัปเดตราคาทีมใหม่ของเลวันดอฟสกี้ โดยร้านภูเมืองผู้ดีอัปเดตราคาต้นสังกัดใหม่ของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ดาวยิงโปแลนด์หลังจากแมนยูและก็ chelsea พร้อมจะเสียบท่าดิวย้ายไปบาร์เซโลนาล่มไม่เป็นท่า ซึ่งสกายเบ็ดบริษัทรับพนันถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษยังคงยกให้บาร์เซโลนาเป็นเต็งหนึ่งที่จะได้ตัวโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้กองหน้าบาเยิร์นมิวนิกไปร่วมทีม แม้ว่ามีข่าวนะว่าแมนยูและก็ chelsea พร้อมกระโดดเข้ามาร่วมวงได้ล่าลายเซ็นก็ตามทีซึ่งดาวยิงทีมชาติโปแลนด์วัย 33 ปีรายนี้ ยืนยันเจตนารมณ์ชัดเจนนะว่าต้องการที่จะอำลาเสือใต้ในช่วงซัมเมอร์นี้โดยมีเป้าหมายอยู่ที่บาร์เซโลนาอย่างไรก็ตามยังไม่มีความคืบหน้าเท่าที่ควรนักกับทีมดังแดนกระทิงดุส่งผลให้ปีศาจแดงและก็สิงห์บลูสบช่องเดินแผนที่จะปาดหน้าคว้าตัวมาเสริมทัพ โดยทางสกายเบตให้ราคาที่บาร์ซ่าจะได้เลวันดอฟสกี้เป็นเต็งหนึ่งที่ 1-2 แทง2จ่าย1ไม่รวมทุน ขณะที่ chelsea มีอัตราต่อรองอยู่ที่ 10-1 แทง1จ่าย10ไม่รวมทุน ส่วนแมนยูยังอยู่ห่างไกลอยู่ที่ 18-1 แทง1จ่าย18ไม่รวมทุน ซึ่งอัตราต่อรองต้นสังกัดใหม่ของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นั้นก็จะมีดังต่อไปนี้ เริ่มจาก 1 กันก่อนกันแล้วกัน บาร์เซโลนา 1-2 แทง2จ่าย1ไม่รวมทุน อันดับ 2 chelsea 10-1 แทง1จ่าย10ไม่รวมทุน 3 เปแอสเช 12-1 แทง1จ่าย12ไม่รวมทุน 4 เป็นเรอัล มาดริด 12-1 แทง1จ่าย12ไม่รวมทุน 5 เป็น Manchester United 18-1 แทง1จ่าย18ไม่รวมทุน 6 ยูเวนตุส 33-1 แทง1จ่าย33ไม่รวมทุน 7 นิวคาสเซิล 33-1 แทง1จ่าย33ไม่รวมทุน 8 อาร์เซน่อล 33-1 แทง1จ่าย33ไม่รวมทุน 9 เป็นของแมนเชสเตอร์ซิตี้ 33-1 แทง1จ่าย33ไม่รวมทุน คอริเมอร์เผยชื่อทีมอื่นที่ทางเคซุสควรจะเลือกย้ายซบมากกว่าอาร์เซนอลนะ โดยสแตนคอริเมอร์อดีตดาวยิงของแดงก็เชียร์ให้กาเบรียลเคซุสตัดสินใจย้ายซบเชลซีมากกว่าอาร์เซนอลที่กำลังตกเป็นข่าวลือหากเจ้าตัวคิดจะย้ายออกจากทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยในระหว่างที่อาร์เซนอลยังไม่พยายามเดินหน้าคว้าตัวกาเบรียลเซซุสแบบจริงจังตามข่าวลือผมก็เริ่มเห็นกระแสใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายกับทางเชลซีซึ่งเชลซีเองนั้นก็กำลังให้ความสนใจอยู่เหมือนกันแน่นอนว่ากองหน้าระดับเคซุสเนี่ยหากคิดจะย้ายออกจากทางแมนซิตี้แล้วล่ะก็ไม่น่าจะมีแค่อาร์เซนอลทีมเดียวอยากได้หรอกนะแต่เชื่อไหมนั่นเป็นเพียงแค่สิ่งที่ผมไม่อยากจะให้เกิดขึ้นมากที่สุดเลยเพราะต่อให้มิเกลอาร์เตต้าเก่งแค่ไหนก็ตามทีแต่ด้วยศักยภาพทีมโดยรวมนั้นจะทำให้นักเตะฝีเท้า drop ลงไปอย่าลืมนะว่าขนาดอาจารย์อย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลายังดึงเอาศักยภาพของเคซุสออกมาใช้ได้ไม่เต็มที่เลยมิเกลอาร์เตต้าที่เป็นแค่ลูกศิษย์ย่อมไม่มีทางดีกว่าอยู่แล้วตรงกันข้ามเลยนะฮะเคซุสเนี่ยเลือกย้ายไปอยู่กับทางเชลซีเขาจะได้แทนตำแหน่งตัวของทางโรเมลู ลูกากูโดยตรงขณะที่ผู้เล่นแนวรุกคนอื่นๆก็เก่งมากพอที่จะสนับสนุนให้เขาจบสกอร์ได้อย่างบ้าคลั่งทุกสัปดาห์ซึ่งมันก็คือสิ่งที่กองหน้าจมูกไวอย่างเขาเนี่ยต้องการมากที่สุดแล้วรับรองว่าปังกว่าหลายเท่าตัวเลยนะ แข้งสีแชมป์ก็ไปด้วยเชลซีคอนเฟิร์มปล่อย4นักเตะออกจากทีมเป็นที่เรียบร้อย โดยสิงห์ครามเชลซีประกาศปล่อย4นักเตะออกจากทีมเป็นที่เรียบร้อยหลังหมดสัญญาในช่วงสิ้นเดือนนี้ โดยสิงห์ครามเชลซีสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศปล่อยตัว4นักเตะออกจากถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์หลังหมดสัญญาในช่วงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้นำทัพมาโดยอันเดรส คริสเตนเซนปราการหลังทีมชาติเดนมาร์กสำหรับทางคริสเตนเซนวัย 26 ปีย้ายมาอยู่กับทางเชลซีเมื่อปี 2012 และในระดับเยาวชนก่อนจะก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในปี 2013 ช่วยทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยูฟ่ายูโรปาลีกยูฟ่าซุปเปอร์คัพและก็แชมป์สโมสรโลกรายการละ1สมัยอย่างไรก็ตามจากการที่การเจรจาสัญญาฉบับใหม่ไม่มีความคืบหน้าและตัวนักเตะเองนั้นก็กำลังจะหมดสัญญาทำให้สุดท้ายทั้งสองฝ่ายต้องแยกทางกันในท้ายที่สุดท่ามกลางกระแสข่าวว่าจะย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนาฐานี้นอกจากทางคริสเตนเซนแล้วก็จะมีแดนนี่ ดริงวอเตอร์ ชาลี มูซันดาและก็เจ็ค คลาร์กชัตเตอร์ที่จะหมดสัญญาในช่วงสิ้นเดือนนี้ก็จะย้ายออกจากทีมเช่นเดียวกันนะ ไม่ปล่อยตัวอย่างแน่นอนเช็คมั่นใจลูกากูระเบิดฟอร์มโหดในช่วงซีซั่นหน้า โดยงานนี้ทางปีเตอร์เช็คเชื่อว่าโรเมลู ลูกากูจะคืนฟอร์มเก่งได้ในช่วงซีซั่นหน้านะโดยบอกว่าในรายการล่าสุดนั้นลูกากูได้โชคร้ายที่ได้รับอาการบาดเจ็บขั้นรุนแรงแถมยังติดเชื้อไวรัสโควิด -19 อีกซ้ำเติมโดยปีเตอร์เช็คที่ปรึกษาด้านเทคนิคและก็ศักยภาพของเชลซียอดสโมสรแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษยืนยันนะฮะและก็มั่นใจนะว่าโรเมลู ลูกากูกองหน้าชาวเบลเยียมจะกลับมาทำผลงานได้ยอดเยี่ยมในช่วงซีซั่นหน้า โดยเชลซีนั้นยอมทุ่มเงินสูงเป็นสถิติสโมสรที่ 97.5 ล้านปอนด์หรือประมาณ 4,192 ล้านบาท เพื่อจะดึงลูกากูมาจากทางอินเตอร์มิลานเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีก่อน ซึ่งดาวเตะชาวเบลเยียมกลับทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังโดยการยิงไปทั้งสิ้นเพียงแค่ 15 ประตู จากการลงเล่น 14 นัดทุกรายการ ซึ่งพักหลังเนี่ยมีข่าวลือนะว่าอินเตอร์กำลังคิดที่จะดึงเขากลับไปอยู่กับทีมด้วยสัญญายืมตัวซึ่งเช็คได้เผยได้ว่าส่วนตัวแล้ว ผมเชื่อมาว่าโรเมลู ลูกากูจะมีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมในช่วงสั้นหน้าฤดูกาลก่อนเราได้เห็นผลแล้วว่าเขาแข็งแกร่งมากแค่ไหน ตอนนี้เขาเพิ่งจะเข้ามาอยู่กับทีมน่าเสียดายที่เขามีอาการบาดเจ็บในเกมกับทางวิลล่าที่ต้องใช้เวลารักษานาน และก็ชะลอไปทุกอย่างหลังจากที่เขาติดเชื้อไวรัสโควิด-19 เพิ่มเติมอีกนะ ในช่วงท้ายฤดูกาลนั้นเราได้เห็นกันแล้วว่าโรเมลู ลูกากูแข็งแกร่งมากแค่ไหน เมื่อเขาฟิตเต็มถังและพร้อมที่จะลงเล่น เรามีฤดูกาลที่แตกต่างไปจากปกติ จากการที่เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสเขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่ได้รับผลกระทบจากมัน ผมมั่นใจนะว่าโรเมลู ลูกากูจะกลับมาได้ และก็มีผลงานที่ยอดเยี่ยมในฤดูกาลหน้าอีกครั้งอย่างแน่นอน และข่าวเชลซีในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก็ฝาก FT ท่านติดตามกันต่อไปกันด้วยครับ